ดู เมื่อรถแห่ผ่านหน้าโรงเรียนจะเกิดอะไรไปดู
สวัสดีครับ ผมนายอนุพงศ์คำสิงห์นอก ครูโรงเรียนวัดบ้านหนองคึมอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา ขบวนแห่นาคได้แห่นาคมาผ่านบริเวณหน้าโรงเรียน
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง รถแห่นาคผ่านมาหน้าโรงเรียนครับโอ้ยเด็กก็ดิ้นกันตายอะเด้ เอาเอาทำไมหนูดิ้นแปลกๆอ่ะก็หนูไม่ได้ดิ้นเอาไม่ได้ดิ้นแล้วทำอะไรอ่ะเก็บเหรียญที่คะลุงเขาโปรยทานไงแต่หนูดิ้นอะไรล่ะคะ เก็บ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  เก็บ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 แล้วเก็บแล้วเก็บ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 โอ้โหรถแห่นาคคันนี้แกน่าจะเตรียมเหรียญมาเยอะนะครับแต่แขกที่มาน่าจะน้อยพอผ่านหน้าโรงเรียนแล้วเห็นเด็กเยอะไงแกก็เลยใส่เต็มที่เลยโปรยไม่หยุดไม่หย่อนเด็กก็เก็บกันสนุกสนานเลยดูสิเด็กเก็บกันเป็นจังหวะอย่างกับเล่นเวฟเลยพอหน้าใจเย็นๆใจเย็นๆยังไม่ทันถึงโบสถ์ก็โปรยซะแล้วสรุปว่างานนี้เป็นการแห่นาคที่ไม่เน้นเต้นแต่เน้นแจกแจกกันมันจริงๆเอาอีกลุงเอาอีกโปรยมาอีกลุงโอ้โหงานนี้ขอสาธุการพ่อนาคคงได้บุญมากมายมหาศาลเพราะว่าโปรยทานเยอะขนาดนี้ขออนุโมทนาสาธุกับพ่อนาคจริงๆ ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำผู้เด่นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
พ่อนาคหว่านเหรียญโปรยทานเข้ามาในบริเวณโรงเรียนเป็นจำนวนมาก เด็กที่อยู่แถวนั้นก็แย่งเก็บเหรียญโปรยทานกันอย่างสนุกสนาน จนพ่อนาคจะไม่ถึงวัดสักที
โปรยทานเยอะขนาดนี้นอกจากอิ่มบุญคงอิ่มท้องทั่วหน้า
ขอขอบคุณคุณอนุพงษ์คำสิงห์นอกครูโรงเรียนวัดบ้านหนองคึมอำเภอปะทายจังหวัดนครราชสีมาเรื่องนักเรียนเก็บเหรียญ